ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร มาแน่แล้วกอนช.เตือนระวังน้ำท่วมน้ำหลากพายุส่งอิทธิพลแล้วพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้ทางด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำหลากและน้ำท่วมฉับพลันซึ่งนะครับจากการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าพายุโซนร้อนชบาบริเวณทะเลจีนใต้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ในวันที่ 2-3 กรกฎาคม 2565 ซึ่งไม่กระทบโดยตรง แต่นะครับจะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมาลาวตอนบนและเวียดนามทางตอนบนทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ดังนั้นนะครับจึงขอให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในวันที่ 1-8 กรกฎาคม 65 ดังนี้พื้นที่เฝ้าระวังน้ำหลากน้ำท่วมขังบริเวณภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดส่วนภาคใต้จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันบริเวณแม่น้ำแม่สายจังหวัดเชียงรายและลำน้ำสายหลักและสาขาในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและตากส่วนการเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการนะครับของอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด2แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำกิ่วลม และอ่างเก็บน้ำกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80% นะครับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงกระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำบริเวณภาคเหนือจังหวัดลำปางน่านและพะเยาส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยสกลนครขอนแก่นมหาสารคามนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานีภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีและตราดส่วนภาคใต้จังหวัดกระบี่ขอให้เตรียมความพร้อม 1. ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ 2. ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำ อาคารบังคับน้ำ ติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมน้ำ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เร่งระบายน้ำในพื้นที่น้ำท่วมขังเดิมนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมรับน้ำหลากได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือ รวมถึงความพร้อมระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือทันทีนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำ แจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่าจะกระทบนะครับ เตรียมอพยพได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์ ส่วนนะครับพื้นที่ฝนในวันนี้จะมีพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยนะครับในวันนี้ 1 กรกฎาคม 2565 ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมา ทางตอนบนของภาคเหนือและลาวทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ รวมถึงปริมาณฝนสะสมนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น บริเวณอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง โดยพื้นที่ฝนที่จะได้รับผลกระทบนะครับ จากพายุโซนร้อนชบา ที่จะส่งอิทธิพลผลทางอ้อมนะครับ จะทำให้มีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะครับ ภาคเหนือในวันนี้ 1 กรกฎาคม 2565 เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี พื้นที่ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ของภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนพื้นที่ของภาคใต้นะครับ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 2 กรกฎาคม 2565 พื้นที่ฝน จะเน้นภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน เชียงราย ตาก แพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้น บริเวณจังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย เลย หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของภาคกลางในวันพรุ่งนี้ 2 กรกฎาคม 2565 เน้นอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้นะครับ เน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในวันพรุ่งนี้ 2 กรกฎาคม 2565 เน้นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงวันที่ 3 กรกฎาคม จนถึง 9 กรกฎาคม 2565 ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ